ก็ อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับนะไม่ได้ลงคลิปเต็มมานานแสนนานแล้วช่วงนี้ผมลงคลิปแต่ short นะครับนะเพราะว่าเปล่ากูขี้เกียจทำเลย <laughs> คลิปเต็ม นะครับแล้วก็อยู่กันแล้วกับ Ready or Not ภารกิจที่2เกมนั่นคือ 23 เมกะไบต์อัสกัดภารกิจนี้สรุปง่ายๆมีคุเหม็นเปรี้ยวนะครับนะเป็นสตรีมเมอร์นะครับมันโทรมานายบันๆแล้วมันบอกว่ามันได้ทำการ ฆ่าแม่ตัวเองนะครับนะขังตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับนะชั้น3สุดภารกิจของเราง่ายๆนะครับมี3อย่างนะครับก็คือกำจัดภัยคุกคามนะครับนะไอ้ค้นหาประชาชนนะครับแล้วก็จับไอ้ไมเคิลนะครับนะซึ่งไอ้คนที่มันโทรหาเรา3อย่างง่ายๆนะครับไป let's go มา let's go On you sick เราจะเดิน
This is TOC. Status of the active shooter
โอเค
Blue.
threat
บู
is currently unknown. Move in and secure the area quickly.
อัพ
Post up.
ออโต้
All right.
เลสมาหาฉัน มาครับ เรามา ใช้เดียวกันแล้วนะครับ จะปิด
Post up and provide cover. Moving up.
โอเค มาเราจะเช็คชั้น3ก่อนนะเพราะว่าชั้น3มันง่ายกว่ามา คือชั้น3ต่อด้วยชั้น2นะครับนะ โอเค
Police, hands up!
เอ้ยคนเปิดดู
Hands up! Now!
ดาว2ดาว1เฮ้ย
Hands up, do it now!
เดี๋ยวนะ เช็คขวา ขวา ขวาเคลียร์ ประตูหนึ่ง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนเนาะ ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้ม โอเคดาวหนึ่ง
Get down and keep your hands down on the ground now! Keep your hands up! Get down now! Put your hands up!
เฮ้ย วางลง
LSPD, don't move! Down on your knees! Hands up now! Drop to your knees!
เห็นกูบอกว่า
Hands up, do it now! Let me see those hands! Get down, I want to see hands! Get down on your knees! Hands up above your...
ไม่วางไอสัตว์ ไปหมดพอดีโอเคสวยเดี๋ยวมาจูก่อน โอเคเดี๋ยวกู โอเคคนหนึ่งดาวโอเคโอ้โหเอเคซะด้วยดีไม่โดนยิงข้าพเจ้า โอเค เอาอะทีนี้มึงงานหยาบอะ
Hands up above your head!
โอเคโอ้ยเหี้ย โดนขาโดนแขนกูด้วยสัตว์เอ้ยเอ้ยโอเค แม่งเลยกูจะกดเปิดประตูเฉยเหี้ยไม่ได้กดบอกสั่งมัน เฮ้ย ยังอันตรายอยู่แต่มันประจุเป็นไหมโอเคคุยต่อ เช็คซ้าย ซ้ายเคลียร์ซ้ายขวา ขวามีไหม โอเคดาว โอเค คอย โอเค
Entry team to TOC. Collecting.
TOC reporting. Forensics notified.
โอเคนี่เคลียร์โอเคเป็น งานหยาบอะเพราะว่าในห้องนี้ผมไม่ได้เอา cameraman มาผมเอา ไอ้นี่มา M203 N เอ้ย M3 S320 มาติดแฟลชโอเค
Suspect ready to go.
มันล็อกใช่ปะใช้พลิกล็อก โอเค แล้วก็ เอ้ยเอาปืนมาดิ
TOC here.
ภารกิจต้องจับ
Notifying Thames.
เป็นนะครับ
Put your fucking hands up! Hands on your head, now!
โอเค
Put your hands where I can see them. Got them all safe. Good to go. Red. Police! Hands up! Hands up! Get down! I want to see hands!
มึงมานี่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 
Hold it. Hold it.
Alpha, TOC, make them stable and proceed with mission.
แม่งเอ้ย เย้
Hands on your head, move! Get down on your knees, hands, get down!
โอเคเนี่ยตัวประกันของเราที่เราจะต้องจับกุมมัน
Hands up, now!
เชี่ยกูอยากยิงมันกูอยากยิงมันมากเลยเฮีย
Down on
แม่ง หมดยัง หมดยังจ๊ะ หมดยัง ยิง ไฟเท่า เฮ้ย โอเค โอเค
Lead to TOC. Bagging it up.
TOC to entry team. Collect what you can and keep moving.
เชี่ยไง เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มีไงวะเฮ้ยภาพ AI ดีวะ ภาพ AI ดีวะเฮ้ย ทำไมฟิกเกอร์น้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างวะเฮ้ยมีกูที่บ้านด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยหน้าตา มีกูที่บ้านคิดยังไงเนี่ย เอาไงวะ มีอะไรไฟปะ
Down on your goddamn now!
ไอสัตว์
TOC to entry team.
ไป
Nicely done, entry team.
โอเค
Roll in.
ไหนดูที่ขาดอะไรวะ อ่า อ่าอ่า อ๋อ สับล็อกเจ็ก โอเค อืม อืมดีเลยน้อง